สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำหมูส้มหรือว่าแหนมหมูนะคะ สูตรทำง่าย อร่อยแซ่บนัว ทำกินเองง่ายๆ ได้แบบจุกๆถึงใจเลยค่ะ แล่แล้วก็แบ่งเป็นชิ้นก่อนนะคะ แม่บ้านใช้เนื้อส่วนสันคอหมู ใครจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ จะเป็นสามชั้นหรือว่าส่วนอื่นๆได้หมดเลย หั่นเป็นชิ้นพอคำ แล้วก็เผื่อไว้ตอนทอดนะคะ เขาอาจจะหดตัวอีกนะคะ ตำพริกไทยพอแหลกแล้วก็ใส่กระเทียมลงโขลกพอหยาบค่ะ นำกระเทียมที่โขลกใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวนึ่งสุก ข้าวเหนียวจะต้องเย็นก่อนนะคะ อย่าเอาข้าวเหนียวร้อนไปใส่นะคะ เสร็จแล้วบี้ๆแยกให้เม็ดเขาแยกออกจากกัน จะแยกง่ายก็อาจจะนำไปล้างผ่านน้ำก่อนนะคะ โรยเกลือลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน บีบๆนวดๆให้เขาเข้าเนื้อจนทั่ว เพื่อที่เขาจะได้ส้มเร็วแล้วก็อร่อยนะคะ นวดๆให้นานสักหน่อยค่ะ นำมาห่อด้วยใบตองค่ะ ห่อง่ายๆแบบนี้นะคะ ห่ออีกชั้นหนึ่งค่ะ ห่อให้แน่นหนานะคะ อากาศจะได้ไม่เข้า มัดด้วยตอกหรือเชือกฟางตามสะดวกค่ะ บางคนอาจจะหาซื้อตอกไม่ได้นะคะ ใช้เชือกอะไรก็ได้ที่มัดได้ค่ะ ที่เรามีนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้เลยค่ะ ตัดไปนิดหน่อยให้สวยงาม ถุงแกงก็ใช้ได้ค่ะ เราก็ใส่ลงไปประมาณหนึ่งนะคะ กดๆห่อให้แน่น ไม่ให้ลมเข้านะคะ มัดด้วยหนังยางเลย ได้แบบนี้ ได้ทั้งหมดเท่านี้นะคะ เสร็จแล้ว นำลงบรรจุในภาชนะปิดฝาให้แน่นค่ะ เอาชิ้นใหญ่เรียงข้างล่างก่อนนะคะ ชิ้นเล็กวางด้านบน ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องสองคืนค่ะ ผ่านไปสองคืนแล้วค่ะ เรามาแกะดูกันเลย นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ เราจะแกะส่วนที่เป็นห่อใบตองก่อนค่ะ กลิ่นหอมมากค่ะ ส้มมากเลย สวยงามนะคะ เขาแห้งดีค่ะ เวลาที่เราห่อแน่น เขาก็จะแห้งนะคะ ไม่เน่าเสียค่ะ แยกเอาข้าวออกค่ะ เอาแต่เนื้อหมูนะคะ เราจะนำเขามาทอดนะคะ ก่อนทอดเราจะโรยแป้งก่อนนะคะ โรยแป้งทอดกรอบเลยค่ะ เวลาทอดออกมาจะได้สวยงามน่าทานนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ นำลงทอดไฟกลางค่ะ อย่าทอดเหลืองเกินไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะแข็งไม่อร่อยค่ะ ใส่กระเทียมที่โขลกหยาบไว้ลงไป พริกขี้หนูสวนใส่ทั้งเม็ดเลยค่ะ กระเทียมเหลืองหอม เราตักขึ้นแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟพร้อมกับผักต่างๆนะคะ ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ขิงดองค่ะ ของโปรดของแม่บ้านเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำทานเองได้แบบจุกๆถึงใจเลยค่ะ ไม่ต้องไปทานที่ร้าน ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ